กลับเข้ามา Top News Talk นะครับในวันหยุดพิเศษในวโรกาสพิเศษอย่างนี้วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ในวันพิเศษแบบนี้ผมก็ได้แขกรับเชิญพิเศษด้วยนั่นก็คือท่านพลตรีวันชนะสวัสดีนักแสดงภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเราพูดคุยกัน
ครับ
เกี่ยวกับ พระองค์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งยังทรงงานเพื่อประชาชนคนไทยอย่างไม่หยุดยั้งและเนี่ยผู้พันเบิร์ดพยายามเรียบเรียงน่าจะได้แค่เพียงส่วนน้อยเองมั้งฮะผู้พันเบิร์ด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมก็พยายามสรุปเอาสองเรื่องหลักๆไว้ก่อน
แบบ อืมอืม
นะครับ แต่เรื่องอื่นๆในการต่อยอดเรื่องน้ำบาดาลนะครับ หรือการรับเอาโรงเรียน ศึกษาสงเคราะห์
อ่า
เข้าไปเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
อืม
เพิ่งรับเพิ่มอีกหลายโรงเรียนอีก เจ็ดแปด แห่ง
โอ้โห
อย่างเงี้ยนะครับ
ว่า
ตรงนี้ก็คือให้เด็กนักเรียนเข้ามาเรียนฟรีเนี่ย
ฮะ
เขาเชื่อไหมครับว่าวันก่อนผมได้ฟังเด็กคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดชัยนาท พูดแล้วร้องไห้เลย ว่าครอบครัวเขาเนี่ยแตกแยก เขาไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือแล้วแต่คุณครูเนี่ยเขาแนะนำให้น้องคนนี้ไปเรียนที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์
อืม
เขาบอกเขามีโอกาสได้เรียนหนังสือ เพราะในหลวง
ฮะ
ครับ
คือคือกระบวนการสร้างคนนะเรารู้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ทั้งการศึกษาเนาะทั้งสุขภาพร่างกายทั้งสุขภาพจิตทั้งเรื่องความพร้อมซึ่งพระองค์ท่าน
ครับ
ทรงเป็นทรงห่วงใยประชาชนทุก
ครับ
ทุกทุกวัยเลยใช่ไหมผู้พันเบิร์ต
ใช่ทุกวัยแต่ว่าในการช่วยเหลือของพระองค์ถามว่าพระองค์จะช่วยใครเป็นพิเศษไหมเนี่ยไม่ไม่มีนะครับ
อืม
นอกจากจะ เป็นการเสริมเติมจากภาครัฐแล้วเนี่ยพระองค์ก็มองคนคนกลุ่มใหญ่
อืม
หมายถึงว่าคนกลุ่มใหญ่เป็นแบบนี้ก็ให้พระราชทานความช่วยเหลือสำหรับคนกลุ่มใหญ่ไปก่อน
ฮะ
นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งคือเดือดร้อนจริงๆเนี่ย
ครับ อืม
ก็ช่วย
ฮะ
นะครับ
นะฮะแล้วพูดจริงๆเลยก็คือว่า จะจะให้เราคิดจะให้เราพูดอีกกี่ครั้งก็ตามเนี่ยในช่วงของสามปีที่ผ่านมาเรื่องของโควิดเรื่องของโรคภัยใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
พระมหากรุณาธิคุณนี่แหละพาเราคือจนวันนี้เราก็ยังภาคภูมิใจว่าเราคือประเทศที่ฝ่าฟันโควิดได้เป็นอันดับต้นๆของโลกแต่พระองค์ท่านนี่แหละอยู่เบื้องหลังใช่ไหมผู้พันเบิร์ต
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่พระองค์อยู่เบื้องหลังครับ ในขณะที่เรากำลังรอการตรวจเชื้อ เรารอวัคซีน
อืม
แต่พระองค์บอกรอไม่ได้หรอก
อืม
พระราชทานก่อนเลยก็คือเอารถตรวจโควิดนะครับสร้างขึ้นแล้วก็ออกไปในที่ต่างๆ
ฮะ ครับ อืม
ก็สร้าง อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในกระจายความเจริญอีกแล้วหมายถึงว่าแทนที่จะมารวมศูนย์เนี่ยพระองค์ก็เอาให้ให้กระจายออกไปเป็นรถตรวจโควิดออกไป
ฮะ ฮะ อ่า ครับ ครับ
นะครับอันนี้ยังหมายรวมถึงการพระราชทานเงินอุปกรณ์ทางการแพทย์
อืม
ให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศอีก
ฮะ ฮะ
นะครับผมจำได้เลยว่าตอนช่วงที่พิธีบรมพิธี ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ฮะ
ประชาชนบริจาคเงินตอนที่ขึ้นไปถวายบังคมนะครับพระองค์ก็สนับสนุนเงินส่วนพระองค์ลงมาอีกเนี่ย สองพัน ล้านเนี่ยก็เอาไปให้กับโรงพยาบาล
ครับ
นี่ครั้งนี้
อ่า
คือการสาธารณสุขนี่ก็ชัดเจนอีกเหมือนกัน
คือไม่ได้บอกว่าเราจะย้อนไปในสิ่งที่มันเกิดแต่จริงๆพระองค์ท่านยังยังไม่ได้ทรงหยุดเลยเพียงแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ทราบ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้ว อีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เอาไปลือกันซะจนเละเทะหาว่าพระองค์ท่านครอบครองเขาเรียกว่าอะไรนะที่ดินเยอะแยะมากมายโอ้โหแต่ผมบอกจริงๆฟังผู้พันเบิร์ดดีกว่า
อ๋ออ๋อโอเคครับ ครับ
ไม่น่าจะมีรัชสมัยใดแล้วที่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 นำเอาที่ดินไปให้กับประชาชนมากมากแบบนี้เนาะ
ในในในส่วนนี้เนี่ยก็คือเป็นที่มาของการบริหารจัดการของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับการที่อยู่ในพระปรมาภิไธยเนี่ย
อืม
หลายท่านอาจจะกังวล
อืม
นะก่อนหน้านี้กังวลว่าไม่อยากที่ให้อยู่ในพระปรมาภิไธย
อืม
นะมันเป็นการเอาเปรียบ ธุรกิจอื่นๆไหมนะครับ
อ่า
จนถึงวันนี้เนี่ย ก็ยังไม่เห็นการเอาเปรียบอะไรเลย
อ่า
ประเด็นที่หนึ่งสิ่งที่เขากังวลเนี่ยไม่เกิดขึ้นเลยสักอย่างเดียว
ครับครับ
แต่เกิดขึ้นแต่ประโยชน์ให้กับประชาชนคือพระองค์เนี่ย บริจาคที่ดินพระราชทานที่ดินนะ
อืม
ให้กับส่วนการศึกษาให้กับส่วนราชการนะครับให้กับ
อืม
สวนสุนันทาสวนดุสิต
อืม อันนี้ส่วนการศึกษาเนาะเออ
ส่วนการศึกษาเพื่อให้กับโรงเรียนวัชรวุฒิวิทยาลัยนะครับเป็นที่ดินมหาดเล็กหลวงนะครับตรงแยกแยกราชประสงค์
ฮะ ฮะฮะ
ให้ไว้เพื่อสำหรับให้เขาเนี่ย ไปบริหารจัดการให้มีผลกำไรงอกเงยมาเอามาอุดหนุนจุนเจือด้านการศึกษากับส่วนนั้น
เออ คือคุณจะได้อิสระ
ๆครับ
ใช่ไหมคุณคุณคุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องบริหารนะให้มันให้มันได้ได้รายได้
ครับ ใช่ ครับ
แล้วเอารายได้หมุนกลับมาช่วยเด็กๆที่เรียนอยู่เหมือนกัน
ช่วยการศึกษา ใช่ครับ อาจจะมาช่วยพัฒนาการศึกษามาช่วยด้านงานวิจัยด้านการศึกษา
อ่า ครับครับ
เฉกเช่นเดียวกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม
ที่มีที่เป็นของตัวเองแล้วก็หาผลกำไรตรงส่วนนั้นมาจุนเจือด้านการศึกษาด้านงานวิจัยอะไรต่างๆสิ่งนี้เนี่ย
ครับ ฮะ
เป็นเหมือนการทำตาม พินัยกรรมของรัชกาลที่หก
ฮะ
ในด้านการศึกษา
อ่า
นะครับอันนี้ก็คือชัดเจน
นี่แหละ สืบสานรักษาต่อยอดใช่ไหม
โอ้เนี่ยชัดเจนมาก
แล้วยังมี
ที่ดินอื่นๆอีกนะครับ
โอ้ใช่ไหม
พระราชวังบ้านปืนเนี่ยที่เพชรบุรี
ฮะ ครับ
นะครับตรงที่ดินทิ้งค่ายนเรศวรอย่างเงี้ยนะครับพระองค์ก็พระราชทานให้พระราชทานให้ให้มีเจ้าของอย่างชัดเจน
อืม อืม
แล้วนอกเหนือจากนั้นที่ดินเหล่านี้เนี่ย เสียภาษี เพราะฉะนั้นคุณก็ไปบริหารจัดการเรื่องภาษีด้วย
ครับ
ปัจจุบันพระองค์เนี่ย ผลผลกำไรที่ได้จากการบริหารจัดการในทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะหรือทรัพย์สินส่วนพระองค์เนี่ยนะครับ
ฮะ
เสียภาษีตามปกติ
นี่ผมจะบอกเลยนี่เรื่องจริงครับ
ครับ
คือพระองค์ท่านเนี่ยทำให้ทุกคนดูเลยว่า
ครับ
รายได้เท่าไหร่ภาษีเท่าไหร่และไม่ได้ไม่ได้มีการหลบเลี่ยงไม่ได้มีอะไรเอากลับไปเป็นรายได้ของประเทศ
ครับ ไม่มีครับ ครับ
ทั้งหมด
ครับ
แต่ข่าวลือนี่ออกมาสวนทางแบบชนิดที่โอ้โหเนาะผู้บอลเบิร์ดเนาะ
ครับ ครับ
คนมันจะลือมันก็ลือกันนะนะ
แต่ในข่าวลือเหล่านั้นหรือว่าจะเป็น เรื่องที่เขาได้สร้างอคติขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
เมื่อความจริงปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
อืม
ความน่าเชื่อถือของการพูดของคนที่บิดเบือนเนี่ยก็จะลดทอนน้อยลงไป
ฮะ ฮะ
นะครับปัจจุบันผม เข้าใจอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า มีคนที่ได้รู้ความจริงมากขึ้นนะครับแล้วก็
ครับ
กลับใจ
อืม
นะครับมากขึ้นถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่รัก
ฮะ
แต่ก็ขอให้คุณไม่ด่า
อืม คือขอให้คุณรู้ความจริง
ครับเท่านี้เองครับ
อย่าอย่าไปฟังสิ่งที่บิดเบือนเพราะว่า
ครับ
ผมยังยืนยันผมยังมีความเชื่ออย่างนี้นะผู้พันเบิร์ตว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ ของประเทศไทยยังคงเปรียบเสมือนพ่อกับลูกกับประชาชนอยู่
ใช่ครับ
มีแต่ให้ไม่มีไม่มีเอาอะไม่มีไม่มีเออ
ใช่ครับ ใช่ อ่ออย่างนี้ถ้าอย่างนั้นผมพูดอย่างนี้ครับ การทำงานของพระมหากษัตริย์ผมแบ่งเป็นสองส่วนอย่างชัดเจนคือ ประมุขของรัฐเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ต่อรัฐ
ฮะ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งก่อนนะครับหน้าที่ต่อรัฐ
ฮะฮะ อืมอืม
ว่ามีอะไรบ้างนะครับกับอีกส่วนหนึ่งคือหน้าที่ต่อภาคประชาชน
อืม ครับ
หน้าที่ต่อรัฐเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการตรากฎหมายการอะไรต่างๆที่
อืม
ลงพระปรมาภิไธยอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ส่วนหนึ่งแต่หน้าที่ต่อประชาชนเนี่ยพระองค์มีแต่ให้อย่างเดียว
ฮะ ใช่
มีแต่ให้อย่างเดียวกับประชาชนนะครับ
ฮะ นะครับมีทั้งพระราชทานมีทั้ง
ครับ
จะจะถือว่าเป็นเป็นพระราชกรณียกิจก็ได้ให้ของขวัญก็ได้
ครับ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเข้าใจว่าพระองค์ท่านก็น้อมนำเอาพระราชดำริของพระราชบิดามาสานต่อก็คือเรื่องของแหล่งน้ำใช่ไหมฮะผู้พันเบิร์ต
ใช่ครับ
พระราชบิดาเนี่ยให้ความสำคัญกับแหล่งน้ำการเกษตรมาก
ใช่
พระองค์ท่านก็ไม่ได้วางมือเหมือนกันนะ
ครับ
ยังทำอยู่ใช่ไหมฮะ
ปัจจุบันก็จะมีเรื่องของแหล่งน้ำที่เพิ่มเติมนะครับคือจะเป็นแหล่งน้ำใต้ดิน
อืม ฮะ
นะครับความหมายคือหมายถึงน้ำบาดาล
เออ
นะครับที่เห็นเด่นชัดที่สุดก็คือจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครับ
ที่ห้วยกระเจ้า
อืม
นะครับอันนี้คือกรมชลประทานเนี่ยก็สนองงานแล้วก็ถวายเอาโครงการแหล่งน้ำน้ำใต้บาดาลขนาดใหญ่เนี่ย
ฮะ ครับ
ให้อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์
อืม
ของพระองค์
ฮะ
นะครับเป็นโครงการในพระราชดำริของพระองค์ไปเลยนะครับ
ฮะ นะครับนี่แหละครับ
ตอนนี้ก็ต่อยอดกันไป
อ่าเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูคือคือคือจะต่อกันพอดีอย่างที่เมื่อกี้ผู้พันเบิร์ตได้บอกว่าพระองค์ท่านเนี่ย สนับสนุนการปฏิรูปที่ดินพระราชทานที่ดินนะสี่ห้าหมื่นไร่
ครับ ครับ
พอพอพระราชทานไปพระสงฆ์นิกรได้ทำกินก็ต้องมีน้ำเข้าไปเพื่อที่จะได้เขาเรียกอะไรเพาะปลูกขึ้นเนาะโอ้โห
ใช่ครับ ครับ
ผมถึงบอกประเทศไทยเรานี่ถือว่าเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกแล้วหรือยังผู้พันเบิร์ต
ดีจริงๆ ผมคิดว่า คนที่เคยไป ในหลายๆประเทศมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าสุดท้ายเนี่ยตายรัง ก็คือผืนแผ่นดินแห่งนี้แหละเป็นผืนแผ่นดินที่ประเสริฐสุด เป็นผืนแผ่นดินที่มีความภาคภูมิใจนะครับเมื่อคนที่ได้เติบโตขึ้นมาเนี่ยรู้สึกได้ว่าผืนแผ่นดินนี้เป็นผืนแผ่นดินที่ ประเสริฐและควรที่จะหวงแหนไว้เนี่ย
อืม
ผมว่า แผ่นดินไทย
เอาจริงๆ
ไม่ใช่ที่อื่นเลย
ผมว่าคุณผู้ชมทุกคนที่ดูอยู่นะรวมทั้งผู้พันเบิร์ดรวมทั้งผมเนี่ย
ครับ ครับ
เราเนี่ย เกิดเติบโตใช้ชีวิตยืนเดิน
ครับ
ทำทุกอย่างบนผืนแผ่นดินนี้เนี่ยแบบสบายใจ
ครับ
อบอุ่นใจแล้วก็รู้สึกแบบ
ครับ
เดินได้เต็มภาคภูมิเลยนะเราไม่เราไม่เคยรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีความทุกข์บนผืนแผ่นดินแห่งนี้เลยอ่ะเป็นไหมผู้พันเบิร์ด
ครับ <laughs> ใช่ครับใช่ใช่ เป็นเหมือนกันเหมือนพี่ต้นเลยครับผมผมคิดอย่างนี้ง่ายๆว่าเอาอย่างนี้แล้วกันว่าการการพูดที่ว่า
เออ
เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเนี่ย
อืม
ผมบอกอย่างนี้ว่า เพื่อให้เป็นรูปธรรมเนี่ย จริงๆแล้วเราอาจจะพูดเรียกต่างกัน แต่ผมคิดว่าการกระทำที่เหมือนกันคือ คุณอยากทำความดีอะไรให้ผลแห่งความดีนั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเอง เกิดขึ้นกับสังคมส่วนรวมเกิดขึ้นกับประเทศชาติ
ฮะ
ถ้าความดีนั้นเกิดขึ้นแล้วดีต่อตัวเองอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ดีต่อสังคมส่วนรวมกับประเทศชาติยังถือว่าไม่ดีที่สุด
อืมอืม
แต่ถ้าความดีนั้นคุณทำแล้วแล้วเกิดขึ้นดีต่อตัวเองด้วยพัฒนาตัวเองด้วยดีต่อสังคมส่วนรวมด้วยดีต่อประเทศชาติด้วย
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นความดีที่ดีจริงๆ
ฮะ
ผมเรียกมันว่านั่นแหละคือตอบแทนบุญคุณแผ่นดินแล้วเช่น คุณเป็นนักเรียนคุณตั้งใจที่จะเรียนหนังสือ
อืม
เนี่ยตอบแทนบุญคุณแผ่นดินแล้ว
ถูก
เพราะ ดีต่อตัวคุณเอง
ถูก
วันหนึ่งข้างหน้าคุณมีความรู้ที่ดีคุณก็ไปพัฒนาสังคมแล้วก็พัฒนาประเทศชาติได้แบบนี้ครับ
ถูก ฮะ เออนะแต่ประเทศไทยมักจะมีอุปสรรคขัดขวาง
ครับ
ยุเด็กว่าไม่ต้องไปเรียน
<laughs>
<laughs> ไม่เอาเอาอย่างเอาอย่างเอาเอาสมมุตินะเราคุยกันแบบในช่วงท้ายเนี่ย
ครับ ครับ
ในในในวโรกาสพิเศษเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ว่าจะจะจะทำให้เสียบรรยากาศ
ครับ
ถ้าคุณไม่คิดว่าคุณจะตอบแทนคุณแผ่นดินถ้าคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องทำแต่คุณทำดีเนี่ยคือคุณได้ดีกับตัวคุณก่อนแล้ว
ใช่
อย่างแรกเลย
อย่างแรกเลยครับ
แล้วคุณก็จะไม่โตมาเป็นปัญหาสังคมเลย
ครับ
คุณไม่ต้องไปแคร์ใครก็ได้คุณแคร์แค่คุณกับครอบครัวคุณก็ได้
ครับ ใช่
แต่พอคุณทำดีปุ๊บ คุณและครอบครัวคุณจะไม่กลายเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในสังคม
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นถามถามตัวเองบ่อยๆ
ถูกไหม อ่า
หรือคุณก็ถามลูกหลานคุณบ่อยๆว่าสิ่งที่ทำเนี่ย
อ่า
ดีต่อใครบ้าง
อ่า
แล้วคุณจะได้คำตอบเองทำบ่อยๆแล้วคุณจะชิน
ใช่ อ่า
แล้วมันจะกลายเป็นการทำความดีไปเอง
อ่านะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับความดีเนี่ยเกิดขึ้นได้กับตัวคุณเองแต่ เราอะโชคดีที่เรายืนอยู่บนผืนแผ่นดินที่มีพระมหากษัตริย์มีสถาบันที่ใกล้ชิดกับประชาชนและมีสถาบันที่นำเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนในเรื่องของความดีเพราะฉะนั้น
ครับ
เสื้อเรานะครับจงรัก
ครับเหมือนกันครับ
ภักดี
ครับผม
นะครับนี่แหละครับคือต้องเรียกว่า เป็น เป็นสิ่งน้อมนำเนาะเป็นสิ่งที่นำพวกเราทุกคน
ใช่ ใช่เตือนใจ
นะเตือนใจ
นะครับเตือนใจ
นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะนำเอาสิ่งนี้เพื่อไปประหัตประหารคนที่คิดต่างจากเราไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ครับ
ขอให้ทำดีเถอะครับทุกคนนะขอบคุณมากครับวันนี้ผู้พันเบิร์ดครับในวโรกาสพิเศษอย่างนี้นะครับอ๋อแล้วเราจะกลับมาพบกันอย่างนี้สดๆทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับแขกแบบนี้แหละครับวันนี้ผมและท่านพลตรีวันชนะสวัสดีลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ต้นครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store